อ้าวกัดเฉย อย่างหมายที่ผมจะดูนะเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้นะ เลาะข้างที่มีพุ่มไม้นะ หรือว่ามีใต้มีต้นไม้ร่มเงาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ตัวก็เปียกนึง กัดหูด้วยนะ โอ้โหพุ่งมากัดเลย กลับแล้ว โอ้โหว่ายมากัดเลยครับ นี่ไงเห็นไหม ร้อย เหลี่ยมที่เราตีไปเนี่ยเราหวังผลตลอดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตีสุ่มๆนะ เพราะการตีส่งๆเราจะไม่ได้นั่นเห็นไหมกัดแล้ว ลากไปนู่นแล้วลาก ครับ เอาแล้ว มีไซส์อยู่ตัวนี้พอได้ไซส์ครับผม ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องน้าติงตลิ่งลั่นนะ สำหรับวันนี้น้าติงนะครับก็มาทำธุระแถวนนทบุรีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาช่วงสายๆแล้วนะ9 โมงกว่าแล้ว ก็ มีคันเบ็ดติดรถมานะครับเป็นคันสไลด์นะครับของเพียวรัวนะ ครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ ผมจะมีคอนเทนต์อะไร ตกสไตล์ไหนนะครับผมแต่ก็น่าจะเป็น texas-rig นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่า ลุย ครับวันนี้ก็นี่ฮะคันเพียวรัวนะ คันสไลด์ที่ผมเก็บไว้ใต้เบาะนะครับก็ตอนนี้ก็ทำการยืดเรียบร้อยแล้วนะ ก็ สะดวกดีนะครับผมยุคนี้นะครับมีคันสไลด์ที่เราสามารถพกพาไปไหนได้เมื่อเราไปทำงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ง่ายนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับก็อยู่เนี่ยครับเลียบคลองประปานะ นี่เลียบคลองประปา ตรงนี้ก็คือจะเป็นซอยประชาชื่นซอย1นะผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็วันนี้ ก็จะใช้ การตกสไตล์ texas-rig นะครับผม มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับการตก texas-rig นะครับก็เนี่ย คันสไลด์ แล้วก็รอกนะครับเป็น Daiwa Finesse นะครับหรือ Flyness นะ เบอร์ 1000 สาย PE 0. ตัวนี้น่าจะเป็น 0.8 นะครับ แล้วก็ ช็อค 15 ปอนด์ นะ ทองเหลือง tar fishing lure นะนี่ทองเหลือง tar fishing lure 3 กรัม นะครับแบบผูกแบบนี้เลยนะครับผูกกับตัวเบ็ดมาเลยนะสายมาผูกตัวเบ็ดร้อยตะกั่วมาที่เบ็ดก็เป็นเบ็ดชงนะเบอร์1เบอร์1ธรรมดานะไม่ใช่1ทับโอ เหยื่อก็เป็นชงสลาตันเริ่มที่สีเขียวเลมอนนะครับ ไปลุยกันดีกว่าว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ถังขยะอยู่ อ้าวกัดเฉย มาครับ มาน่องมาครับ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ติดตรงนี้นะครับติดหญ้านะเดี๋ยวผมมุดเข้าไปนะ นี่ครับ ร้อยนะครับนี่แต้มแรกนะครับ กัดชงสลาตันนะครับผมสีเลมอนนะ แล้วก็ทองเหลือง tar fishing lure 3 กรัมตัวเบ็ดชงเบอร์1นะครับผมโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวปล่อยน้องไป โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยน้องไปนะ โดดเลย ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ โอ้ยติดกิ่งไม้ เขย่าเขย่าเขย่าเรียกมันออกมานะ ตีแปะฟังเขย่าเขย่าเขย่าเรียกมันออกมา เห็นแนวหญ้าแนวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองดูได้นะครับเนี่ย โอ้ยนี่ชนเสา ตอนนี้ผมใช้ตะกั่วหนักนะเพราะน้ำมันยังไม่ตื้นนะ ก็ใช้ตะกั่ว3 กรัมนะการส่งเหยื่อก็อาจจะ ไม่พิ้วเหมือน2 กรัมนะเพราะว่าคันมันเวทมันค่อนข้างอ่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปขยับไปเรื่อยๆนะ อย่างหมายที่ผมจะดูนะเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้นะ เลาะข้างที่มีพุ่มไม้นะ หรือว่ามีต้นไม้ร่มเงาอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นคือเป้าหมายของผมนะ มีโอกาส ที่จะมีตัวนอนอยู่นะครับ ให้มันหลบให้มันอะไรเงี้ย สัก2 ไม้นะ แต่ได้น้ำยังลึกอยู่ โอเค2 ไม้ที่ไม่มีก็นะ เงียบ ไปค่อยๆไป ฮึบฮึบฮึบ โอ้ โหน้ำเยอะอยู่เลย นะ น้ำเยอะ ลองดู เจิกๆมาได้ครับ ขอให้มีตัวเหอะ เข้าล่อง ยกเจิกเจิกเจิกมา เขย่าปลายคันนะครับ เขย่าปลายคันนิดหน่อยพอ ไม่มีตัวก็ขยับ เลาะข้างครับ กอเคาะเคาะกระดกปลายคันมานะ ช่วงไหนช้าก็ช้าได้บ้างก็ช้านะครับ ช่วงไหนเร็วได้ก็เร็ว นี่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะการ ตีเหยื่อปลอม บางครั้งจุดที่เราคิดว่าน่าจะมี แต่มันไม่มี ดูสิ น่ามีตัวแต่ไม่มี <laughs> ตัวไหม เนี่ยครับใจความสำคัญของการตก street ก็คือ การส่งมาเข้าจุดเนี่ยนะครับ เพราะปลาส่วนใหญ่มันก็จะเลือกอยู่ตามจุดพวกนี้ ที่ เราเข้าถึงยากๆ มันไม่ค่อยมาลอยให้ กลางคลองให้เราตีแบบง่ายๆครับ แล้วก็มีบางท่านถามบอกว่าการตีเนี่ยเราตีส่งๆหรือเปล่าตีสุ่มๆหรือเปล่ามันไม่มีตีสุ่มนะครับ นะสำหรับผมมันไม่เคยตีสุ่มนะครับก็คือตีก็คือหวังผลตลอดนะครับ แต่จะมีตัวไม่มีตัวก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำคัญคือไม่มีสุ่มนะ ทุกครั้งที่ตีออกไปนี่คือเราก็ต้องคาดหวังแล้วนะครับว่ามันเป็นจุดที่น่าจะมีตัวนะ ไม่ใช่ตีแบบ เขาเรียกอะไร ตีมวยมั่วๆแล้วรอให้มันมากัดไม่ใช่นะ อย่างนั้นเมื่อยตายนะครับ อย่างนั้นเราก็จะเมื่อยนะฮะเพราะว่ามัน ไม่รู้จะตีกี่ไม้ถึงจะเจอกันนะครับ สิปลาอะไร เงียบจังวะ กัด โอ้ตัวก็เปียก กัดอยู่ด้วยนะ นะครับ ตัวเล็กมากนะครับ กัดสลาตันนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเข้าแก้มนะตัวนี้ผมไม่ถ่ายรูปนะเดี๋ยวผมปล่อยเลย โอเคครับ แต้มที่สอง <laughs> ไป ก็นี่แหละครับตีแปะแปะฝั่งนะครับแล้วก็เคาะกอกลับมานะครับผม น้ำไม่ลึกนะไม่ต้องเคาะถึงพื้นก็ได้นะครับ โอเคครับ ลุยต่อ มันใช้วิธีการกระดกปลายคันนะ แค่กระดกปลายคันพอนะครับ ดูนะ ปล่อยให้หล่นแล้วก็กระดกปลายคันนี้นะกระดกเบาๆนะ กระดกแล้วก็เคาะ หมุนครึ่งรอบเคาะเคาะกระดกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าน้ำไม่ลึกนะ น้าติงจะใช้สูตรนี้เลยนะครับ เรียกว่า 80% ก็จะใช้สูตรนี้เลยนะครับเนี่ย พอให้มันโรยตัวลงหน่อยนึงนะแล้วก็เคาะเคาะขึ้นมา ปล่อยให้เหยื่อมันทำงานของมัน นี่เอามาเคาะ อย่างนี้นะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้เหยื่อมัน ทำงานของมัน นี่ โหพุ่งมากัดเลย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไปนู่นแล้ว โอ้ย ตัวเล็กอย่างเดียว เนี่ยขึ้นมาจิบน้ำเห็นตัวเลยนะ กัดแล้ว เอ้ย แบบไม่เปิดเลย ตัวมันใหญ่นี่ตัวมีไซส์บ้างไหมเนี่ย เนี่ยครับเราก็หยอดแวะหยอดแวะไปนะครับ ไม่ใช่หยอดแวะแวะหยอดแวะหยอดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ดูตรงไหนว่าหน้ามีก็ตีๆไปแปะฝั่งไปแล้วก็ลากตกลงมา ไม่มีก็เก็บ อันนี้คือกรณีผมรีบๆเร่งๆนะ ผมก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้โหว่ายมากัดเลยครับ นี่ครับ แต้มที่3ก็เป็นกัดสลาตันสีใหม่นะครับสีใส นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับเข้าแก้มนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็คงจะไม่ถ่ายรูปนะเดี๋ยวปลดปล่อยเลยนะครับผม โอเคครับ ผมเดี๋ยวลุยกันต่อก็เนี่ยครับแนวล่มๆเนี่ย ค่อยๆหยอดไปนะครับ อย่างเมื่อกี้ หยอดไปถ้าเจอตัวอยู่ใกล้ๆนะมันว่ายตามมากัดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหยอดลงไปนะครับ พยายามนะครับพยายามเซต ชุดปลายสายให้มันเหมาะกับคันนะครับมันจะตีง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไปใส่ตะกั่วหนักเกินไปเหยื่อหนักเกินไปนะครับ มันก็อาจจะส่งผลนะครับในการตีที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าอย่างกรณีหมาย street เนี่ยนะครับมัน ไม่ใช่ว่าเราจะต้องตีแต่ overhead อย่างเดียวนะครับ บางทีมันต้องมี side cast มีการตีแบบแบ็คแฮนด์แบบเมื่อกี้อย่างของผมตีนะ อย่างเงี้ย คือถ้าเป็นตะกั่วหนักมันจะควบคุมทิศทางได้ยากนะครับ ถ้ามีตัวไม่ต้องห่วงครับพุ่งมากัดแน่ครับ ตอนนี้น้ำดีแต่น้ำเยอะอยู่นะครับก็อาจจะยากหน่อยตีเข้าไปให้มันชิดๆฝั่ง ให้มีตัวแล้วเราก็กลับ ไปเข้าไป แนวล่มๆเข้าตีเข้าไป แปะฝั่ง โอเค เงียบเก็บ ย้ายจุด ประมาณนี้ครับ การตกของผมก็จะประมาณนี้เลย แต่จริงๆถ้าผมตั้งใจตกมันจะละเอียดกว่านี้ แต่วันนี้ผมรีบนะครับแล้วก็หิวข้าวแล้วด้วยนะครับ ก็ น่าจะได้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสุดตรงไหนแล้วก็พอตรงไหนก็เก็บนะครับ แนวข้างนี่ก็น่าสนใจนะเป็นแนวข้างที่น้ำตื้นนะ ค่อยๆกอมา นั่นไงเห็นไหม เรียบร้อย นี่ครับ ก็กัดสลาตันเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นแต้มที่4นะครับผม ก็ เหยื่อหลุดไปแล้ว ตัวนี้ผมก็คงไม่ได้ถ่ายรูปเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวจะปลดแล้วปล่อยไปเลยนะครับ โอเคนะครับปล่อยเลย โอเค ไปเดี๋ยวเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ ลุยต่อไป ลุยต่อนี่ก็เป็นใช้สีใหม่นะครับสีส้ม ส้มอะไรสักอย่าง <laughs> เรียกเล้าๆมันออกมา ออกมาตกปลาเราอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะว่าจะต้องได้ไซส์นั้นไซส์นี้นะครับเอาเป็นว่าเราออกมาตกปลาแล้วเรามีความสุขกับการตกปลานะ ออกมาแล้วเราได้สนุกนะไม่หัวร้อนมากอะไรนะ ก็โอเคนะครับอย่าไปตั้งเป้าชักธงตัวเองว่าโหมันต้องไซส์ใหญ่เท่านั้นต้อง โอ้อย่างนั้นตกปลาไม่สนุกหรอกครับนะ กดดันตัวเองเปล่าๆนะครับ กลายเป็นว่า ไป สร้างความกดดันให้ตัวเองมันไม่ใช่ challenge นะครับนะ challenge การตกปลาคืออะไรครับก็คือการได้ปลาใช่ไหมครับ เราออกมาตกปลาเราก็คือต้องการได้ปลานะฮะไอ้เรื่องใหญ่เรื่องเล็กมันโอ้โห เอาจริงๆผมพูดตรงว่ามันค่อนข้างที่จะคำนวณยากนะครับเอาแค่ว่าให้ได้ปลาก่อนดีกว่านะ แต่ส่วนใครจะคิดผมก็ไม่ได้ว่านะ แค่ว่าผมแค่บอกแค่ว่า มันจะทำให้เราตกปลาไม่สนุกนะครับ กลายเป็นว่าโหกูต้องมานั่งกดดันกูต้องได้ตัวใหญ่ถ้าไม่ได้ตัวใหญ่กูอายคนเขาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ตลกนะคนพวกนี้ ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ครับแต่สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับ ถ้าได้ปลาใหญ่ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับนะ ผมตกธรรมชาตินะครับมันไม่สามารถคำนวณได้นะครับ อย่างในบ่อเขายังบอกว่า แมตช์นี้ปล่อยไซส์1โล2โลครึ่งโลเราจะคำนวณได้ว่าอยากจะได้ตัวใหญ่แต่อย่างธรรมชาติเนี่ย มันบอกกันไม่ได้หรอกครับว่าจะมีใหญ่หรือเล็กนะครับเพราะฉะนั้นได้ปลาก็คือความสุขแล้วโอเคครับ เลาะข้างทีหนึ่ง เคาะมาอย่างนี้แหละครับ ช้าบ้างไวบ้างนะครับยังไงก็เห็นนะครับน้ำแค่คืบกว่า นะครับ ไม่ว่าจะตีช้าเร็วนะ จะช้าจะเร็วเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้อยู่ที่สภาพหมายซะทีเดียวนะบางทีมันก็อยู่ที่เหยื่อที่เราจะเล่นด้วยนะครับ บางทีเหยื่อที่เราจะเล่นมันเป็นเหยื่อ ที่มันไม่ได้แบบ ต้องลงน้ำลึกมากอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ ความเร็วกับการตกได้นะครับ วันนี้น้ำแดงๆด้วยนะ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับถ้าน้ำมันแดงมากๆผมก็ไม่เอา ก็คืออาจ จะมูฟเลยนะครับเพราะว่า เที่ยง10 กว่าแล้วหิวข้าวมากๆเลยนะครับยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ นะ ทำธุระเสร็จก็9 โมงกว่าๆ อ๋อน้ำแดงมากด้วยนะครับ โอเค และ โอ้เหลี่ยมที่เราตีไปเนี่ยเราหวังผลตลอดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตีสุ่มๆนะ เพราะการตีส่งๆเราจะไม่ได้นั่นไงกัดแล้วโอ้โห ลากไปนู่นแล้วลาก เอาแล้ว มีซ้ายอยู่ตัวนี้ พอได้ไซส์ครับผม เฮ้ยโอ้โหหลุด เฮ้ย ว้า ติดมิน ใจหัวอุ่นนิดหน่อย <laughs> นะเพราะว่า ตัวที่มีไซส์มันหลุดไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ ก็แค่ หาใหม่ <laughs> ก็แค่หาใหม่นะครับ มันติดเกี่ยวหมิ่นไปหน่อยนะ เราคาดการไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไซส์ดีอยู่เมื่อกี้ประมาณสัก4 ขีด 3 ขีดมีฮะตัวเมื่อกี้หรืออาจจะครึ่งโลประมาณนั้นนะผมก็ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะตัวนั้นมันเกี่ยวปากไปแล้วนะครับมันน่าจะไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องส่งน้อยส่งมากนะ ส่งมากก็กลืนหรืออาจจะคายนะ มีได้ออกได้สองหน้านะครับ มันอยู่ที่จังหวะนะครับ จังหวะ องศาเบ็ดมันโดนตรงไหนนะครับ นะ ไม่ใช่ว่าผมอ่อนนะ ถ้าผมทำหลุดเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าผมอ่อนนะ ใครมาบอกผมอ่อนผมด่านะ <laughs> บอกว่านะ ที่มันหลุดเนี่ย มันเกิดได้หลายอย่างนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เราอ่อนเราแข็งอะไร <laughs> นะฮะ มันอยู่ที่ว่าองศาเบ็ดมันจังหวะโดนตอนไหนตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับ โอเคครับ ตรงนี้มีปลาขึ้นเยอะนะ น่าจะมีตัวนะ นั่นนั่นไง เอ้า โถใครเขา ปากเบ็ดไว้อีก เฮ้ยไปตีโดนเบ็ดปากครับ ครับก็ผมคงพอเลยแล้วกัน <laughs> ร้อนด้วยหิวข้าวด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง 40นะครับ ก็ใช้เวลาตกไปประมาณสัก3 ชั่วโมงนะฮะ ก็โอเคครับ ได้ร้อนดีนะครับ สรุปก็คือได้4ตัวนะครับจากคันสไลด์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เหยื่อชงสลาตันนะครับตกสไตล์ texas-rig โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปกันดีกว่า ครับผมสำหรับวันนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับหมดเวลาของน้าติงแล้วตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> นะฮะก็ออกมาสนุกสนุกนะครับเพราะว่ามาทำธุระด้วยนะครับแล้วก็ผ่านมาแถวๆนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าลองตกให้ดูดีกว่าว่าถ้าเราเวลาน้อยๆนะครับมีคันเบ็ดติดกระบอกมาบ้างนะครับนะแล้วก็การตกสไตล์ texas-rig ข้างทางนะครับแบบรีบๆเร่งๆนะการเคาะเหยื่อการดูหมายอะไรยังไงนะครับก็คงจะพอได้คลิปนะครับผมสำหรับตัวสุดท้ายที่หลุดไปก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ก็อย่าไปใส่ใจเลยนะครับใหญ่กว่านั้นเราเคยได้นะครับ มันทุกอย่างนะ จะชนะอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับนะเกมกีฬาถ้าขึ้นชื่อว่าเกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะนะครับอย่าไปคิดว่าเราต้องชนะตลอดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับ น้าติงก็ต้องขอฝากนะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะครับหรือใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับช่วยกันนะครับขอเป็น กำลังใจอะครับขอกดไลค์นะครับให้น้าติงนะครับคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้น้าติงทำคอนเทนต์แบบไหนแนวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับน้าติงตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้น้าติงต้องล่องลาไปแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ